ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พ่อฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตราย โจรผู้ร้ายก็กวน คอยจะคิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะรักควาย ไทยนาเพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน ใจ รำพึงคิดถึงคนเคยรำพัน สัญญาไว้มัน ไม่คลอนแคลน ป่านชะนี้ คิดถึงพี่หรือเปล่า เล่าแฟน กลัวอะไร กลัวเศรษฐีมือไว มาคลั่งไคล้เนื้อแน่น กลัวหน้ามนหลงลืมคนชายแดนสาวบ้านนาจอมแก่น อย่าลืมแฟนกอดปืน นอนกลางดินเหลือบลิ้นกินทรายระบม หนาวตนทนคม คม ใจฝืน เมื่อมองเดือนและดาวลอยต่ำยามค่ำคืน เพลงราตรี ดังหวีดวิวรี ดังพูดพี่สะอื้น ยามหลับตานิ้วยังคาไกปืนมิยอมคนชาติอื่นกลืนกินแผ่นดินไทย เถิดพ้องชาวประชา สองแขนแนวหน้า เฝ้า ป้องภัย ด้วยบุญบารมีคุ้มเกล้าเหล่าลูกไทย อีกองค์พระสยามเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ เป็นพลังดังศูนย์รวมดวงใจ แม้เท่ารอยตีนไก่ ใครอย่าแยกดินแดน อุ้ยหนาว เอายัง